หลังจากที่ล่าสุดได้เกิดเหตุนักเรียนสาวชั้นม หก ก่อเหตุชิงทองในร้านทองกลางห้างดัง จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ทั้งฝั่งที่เห็นใจและอยากที่จะให้โอกาสได้ปรับปรุงตัว และเชื่อว่าเธอก่อเหตุไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ล่าสุดนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำผู้ก่อตั้งค่ายไหทองคำได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัว พูดถึงประเด็นดังกล่าวว่า อยากจะให้โอกาสถ้าน้องมีพื้นฐานในการร้องเพลงหรือการเต้น และมีความฝันอยากเป็นศิลปิน ยินดีที่จะรับน้องเข้าสังกัดค่ายเพลงไหทองคำ และจะปั้นให้เป็นศิลปินต่อไป โดยเนื้อหาของโพสต์นี้ได้พูดว่า แฮชแท็ก ถ้าน้องคนนี้พ้นโทษ เรียนต่อหรือไม่เรียนต่ออย่างไร หากมีความสามารถเต้นเป็นร้องเป็น อยากเข้าค่ายไหทองคำผมยินดีครับ ค่ายอยู่เขตสายไหม พร้อมแนบเบอร์โทรไว้ในโพสต์ โดยมีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม และเห็นด้วยที่นายห้างไหทองคำให้โอกาสน้อง และบอกว่าผู้ก่อเหตุควรได้รับโอกาสได้มีอนาคตที่ดีต่อไป อย่างไรก็ต้องรอติดตามกันนะคะว่าที่สุดแล้ว เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร